มีข่าวดีมาบอกมาฝากทุกคนจ้า จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะคะสำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ลุ้นรับรางวัลค่ะ แต่จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟัง นุ้ยขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของนุ้ย ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ และกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะสำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากกับธกส เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค อยากรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลนั้นนะคะ ต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ต้องมีเงินฝากกับธกสค่ะ เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ลุ้นรางวัลระดับจังหวัดและระดับประเทศค่ะสำหรับลุ้นรางวัลระดับจังหวัดนะคะ เพียงมีเงินฝากคงเหลือ 2,000 บาท ติดต่อกัน 3 เดือนค่ะ รับเลยค่ะ สิทธิ์ลุ้นชิงรางวัล 1 สิทธิ์นะคะ และในรอบนี้สามารถรอลุ้นจับรางวัลในวันที่ 5 กุมภาพันธ์กันได้เลยค่ะกำหนดวันตัดยอดก็มีดังนี้นะคะ ช่วงที่ 1 ตัดยอดเงินฝากวันที่ 30 มิถุนายนของทุกปีค่ะ จับรางวัลวันที่ 5 สิงหาคมของทุกปี และช่วงที่ 2 ตัดยอดเงินฝากวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี จับรางวัลวันที่ 5 กุมภาพันธ์ของทุกปีด้วยค่ะ ส่วนลุ้นรางวัลระดับประเทศนะคะ สตาร์ทเงินฝากคงเหลือ 10,000 บาทค่ะ ติดต่อกัน 7 เดือนค่ะ รับเลยนะคะ สิทธิ์ลุ้นชิงรางวัล 1 สิทธิ์ และติดต่อกัน 10 เดือนนะคะ รับไปเลยค่ะ สิทธิ์ลุ้นชิงรางวัล 2 สิทธิ์ค่ะ ภายในวันที่ 1 มกราคมถึง 30 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ จับรางวัลในเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขาค่ะ ทั่วประเทศหรือที่ call center นะคะ เบอร์โทรค่ะ 02 555 0555 อีกครั้งนะคะ 02 555 0555 ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบแล้วนะคะ รางวัลจากเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคค่ะ ถ้ามียอดฝากคงเหลือ 2,000 บาทติดต่อกัน 3 เดือนก็ได้ 1 สิทธิ์ และถ้ามียอดเงินฝากคงเหลือ 10,000 บาท ติดต่อกัน 7 เดือนก็ได้รับ 1 สิทธิ์ และติดต่อกัน 10 เดือนก็ได้รับ 2 สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะคะ รางวัลก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ที่นุ้ยทราบมานะคะ ก็มีทองรูปพรรณทองแท่ง และรถยนต์ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีได้รางวัลกันทุกคนเลยค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย